สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teawmun นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่กาญจนบุรี
ไทรโยควิว
ไซโยก
อยู่ริมแม่น้ำแควเลย
สวัสดีค่ะ ถึงรีสอร์ทแล้วนะคะ ที่กาญจนบุรี
ไทรโยควิวรีสอร์ทไปดูกัน
เรามาถึงก่อนเวลายังเช็คอินไม่ได้ใช่
ใช่ครับ นี่เด็กตกแต่งเป็นไม้นะสวยดีอ่ะ
มีชุดว่ายน้ำด้วย
มีให้เช่าชุดว่ายน้ำมีสระว่ายน้ำข้างล่างเป็นที่พักละเห็นปะข้างล่างเป็นริมน้ำโอ้บรรยากาศดีอยู่เนี่ยลองลงไปดูดิตาม
เราลงมาข้างล่างแล้วนะคะโอ้ยวิวสวยมากเลยอะดูดิ
อยู่ริมแม่น้ำแควเลยนี่วิวสวยมากเลย
วิวสวยไหมนู่นภูเขาไหนดูดิ
ห้องเรานะครับ204ห้องพัดลมอ่ะ นี่นะครับห้องนอนเป็นห้องน้ำไม่มีทีวีไม่มีตู้เย็นเตียงนอน เปิดแอร์ยังอ่ะ
เปิดแล้วครับ
นี่ออกมาข้างนอกเป็นวิวนะครับวิวแม่น้ำ
สวยอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
กำลังจะไปล่องแพค่ะ ล่องแพเขาพาล่องแล้วก็กระโดดลงไปข้างล่างใช่ปะ แล้วก็คนก็กระโดดลงไปแล้วก็ว่ายมานี่แต่ไม่ลง เรือออกแล้วค่ะเฮ้ยเราเจอรีสอร์ท เย่มากินบุฟเฟ่เย็นนะคะ
ป่ะ
ของกับข้าวเยอะเนี่ย
กับข้าวเยอะอยู่ไปหยิบจานเลย เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้าง ไปเดินดู
อรุณสวัสดิ์ค่ะ เช้านี้นะคะ ออกมานั่งรับชมวิวอากาศนะคะ บรรยากาศดีมากเลย เช้านี้ก็มีหมอกตก มีหมอกนะคะ
นี่แต่งตัวไปไหนครับ
จะไปเล่นน้ำ
7 โมงเลยนะ
ใช่ จะไปถ่ายรูปไม่ใช่เลย จะไปถ่ายรูปไม่ใช่เลย
โอเคเดี๋ยวไปดูกันสระว่ายน้ำ
สระตรงกลาง แล้วก็มันจะมีสระสองสระนะคะ มีสระข้างล่าง แล้วก็มีสระข้างบน สระข้างล่างเนี่ยเวลาถ่ายรูปมันก็จะเห็นวิวต้นไม้ แต่ว่าสระข้างบนก็เป็นสระใหญ่
สระใหญ่มากเลย สระน่าเล่นมากเลย
กำลังขึ้นไปสระว่ายน้ำข้างบนเขานั่งรถกอล์ฟขึ้นไป
นี่ บรรยากาศดู โอ้ ขึ้นมาข้างบนแล้ว โอ้วิวสวย
เย้ ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ วิวแบบสวยมากเลยอ่ะ เราตรงนู้นเราเห็นแบบท้องฟ้าเป็นหมอก
นี่ให้ดูสระว่ายน้ำดูสระว่ายน้ำดิ วิวดีอ่ะ
วันนี้นะคะเรามาแวะกันที่
วิลเลจฟาร์มคาเฟ่กาญจนบุรีไปเข้าไปข้างในกัน
บรรยากาศดีนะ นี่เหรอ
อันนี้ของคีรีมันตา เราไปนั่งริมไหมบรรยากาศดีมีปะมีเย่
เดี๋ยวเราดูกับข้าว สั่งกับข้าวมาแล้ว
อร่อยนะยำถั่วพูได้ไหม อร่อย อร่อยไหมใช้ได้ไหมเร็ว <coughs> เอาเลยเลย
เอาสองถุงเหรอ
หยิบไปเลย ไป
ไปให้อาหารปลากันดีกว่า เดินมาตามทางนะคะ จะเจอนี่ดอกหญ้าเหรอ
ดอกหญ้า
สวยเนาะ
มีที่ร่มให้อาหารปลาด้วยเลย ไปเดินไปต่อกันดีกว่าไป
ให้อาหารปลาเยอะ วิวสวยไหมคะ
นี่จะเป็นวิวข้างหมอนเป็นเขาเลยครับนี่ไงตัวไม้ฝั่งนี้ดิ
อุ้ยนั่นไงปลาตัวดูปลาดิ มาแล้ว ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดแชร์ให้หน่อยนะคะ กด subscribe ช่อง Teawmun แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ให้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย